ยายามทำหน้าที่ให้ดีที่สุด นะครับแต่ว่ามันก็ผ่านเวลามาหลายวันแล้วล่ะพี่เชื่อว่าทั้งครอบครัว แล้วก็ทุกๆคนนะครับก็คงจะเริ่มที่จะทำใจได้แล้ว นะครับแม้แต่ตัวพี่หนุ่มเองนะครับก็รู้สึกผ่อนคลายนะครับแล้วก็รู้สึกว่าเออ พี่เมฆทำดีที่สุดแล้วแล้วก็ไม่ต้องห่วงอะไรนะครับก็พอมีข่าวออกไปว่าทุกคนก็จะช่วยผลักดันนะฮะลูกพี่เมฆนะครับแล้วก็ทุกคนที่รักพี่เมฆ จะเป็นเพื่อนต่างวงการวงการนู้นวงการนี้บอกว่าจะช่วยดูแลแล้วก็ดีใจ ดีใจกับครอบครัวเขา ส่วนของเราก็ไม่ต้องพูดอยู่แล้วล่ะมันก็ดูแลกันไปอยู่แล้วเราก็เหมือนครอบครัวอยู่แล้ว นะครับแล้วก็ วันนี้ก็เป็นวันที่มาส่งเป็นครั้งสุดท้าย ก็พูดกันเองในครอบครัวแหละว่าเออหลังจากพรุ่งนี้ไป ที่บ้านก็คงจะเงียบเหงาเล็กน้อยนะเพราะว่า จะเป็นปกติที่งานศพที่เกิดขึ้นกับทุกๆบ้านนะพอคนคนหนึ่งไม่อยู่แล้ววันพอจบงานเนี่ยจะเหงาละ แต่ก็โชคดีว่าที่บ้านพี่เมฆเนี่ยก็ยังมี พี่น้องเยอะคือหมายถึงว่าเอ๋เขาก็มีลูกสามคนมันก็จะมีเสียงวุ้งยิ่งยิ่งไม่เหงาหรอกแล้วก็น้องสาวพี่เมฆก็คนหนึ่งก็ยังอยู่นะคนที่ดูแลพี่เมฆตลอดน้องนาก็ยังอยู่อยู่กรุงเทพตลอด ไม่ใช่ว่าพี่เมฆเสียแล้วเขาจะกลับเขาก็ยังอยู่ที่นี่เพราะเขาไม่มีครอบครัว เขาก็จะอยู่กับเจ๊เอแล้วก็ดูแลกันไปก็ดีครับดี ก็ เป็น เป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ ถ้ามองในแง่บวกเอก็จะเหนื่อยน้อยลง เพราะว่าคนป่วยไม่อยู่แล้วเพราะทุกทุกวันเนี่ยเขาต้องปฏิบัติดูแลแล้วก็ ต้องทำหน้าที่แม่ด้วยทำงานด้วยรับส่งลูกด้วย นะดูแลคนป่วยด้วยตอนนี้พอคนป่วยไม่อยู่ก็ ก็ภาระหนักๆอย่างหนึ่งก็หายไปอันนี้ก็เหลือแต่ทำงานกับดูแลลูกๆให้ดีก็ให้กำลังใจเขาให้กำลังใจตลอดตอนนั้นก็ไปให้กำลังใจที่บ้านบอกว่าเป็นกำลังใจให้ เราต้อง ทำหน้าที่เป็นหัวหน้าแล้วตอนนี้ <laughs> เป็นผู้นำทางความคิด ที่ผ่านมาจะแบบว่า อ่าเป็นผู้นำแบบ ทำงานทำอะไรอย่างเงี้ยนะซ้อมมาสี่ห้าปีละอันนี้ต้องเต็มเต็มละ นะฮะก็เอเขาก็เป็นคนเข้มแข็งอยู่แล้วมีกำลังใจอยู่แล้วนะครับ ก็ดีครับ
พี่หนุ่มคะสำหรับในงานคอนเสิร์ตมีเพื่อนศิลปินที่จะมาเพิ่มเติมหรืออะไรยังไงไหมคะสำหรับวัน
อืม จ้ะ
อืม
พรุ่งนี้
จริงก็มีนะแต่ว่า พี่หนุ่มก็ต้องไม่รู้ไม่กล้ารับปากว่าจะได้ขึ้นหรือเปล่าเพราะที่เห็นที่เห็นในภาพ
เยอะมาก
ในโปสเตอร์เนี่ยเยอะมาก จนตอนนี้เราให้ศิลปินเนี่ยขึ้นคนละสองเพลง
อืม
อืม
คนละสองเพลงเนี่ยที่พี่หนุ่ม บอกให้นักดนตรีไปซ้อมเนี่ยก็โอ้โห หลายสิบเพลงเนี่ยจะร้อยเอาอ่ะตอนนี้เราก็ไม่รู้ว่าศิลปินเพื่อนๆที่พอได้ข่าวพี่เมฆเนี่ยทุกคนก็ด้วยความรักนะ อยากจะมาร่วมงานแล้วพอมาร่วมงานเนี่ยจะไม่ให้เขาขึ้นก็ เขาก็ศิลปินแล้วเราก็รู้สึกเกรงใจแต่ว่ากลัวไม่มีพื้นที่ แล้วก็กลายเป็นว่า คนที่เขาตอบรับมาก่อนทีแรกเนี่ยก็จะลำบากว่าต้องมารอมั่งหรือเลทเวลาเขาหรืออะไรเงี้ยพี่ก็กังวลเรื่องนี้ก็เลยยังไม่กล้า ใส่อะไรเข้าไปเพิ่มเติมนอกจากวันงานจะเกิดขึ้นเดี๋ยวเราดูหน้างาน นะครับแต่ว่าคือศิลปินที่มาเนี่ยก็ต้องบอกว่าทุกคนมาด้วยใจไม่มีค่าตัวเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนมีงาน นะครับบางทีมาจากต่างจังหวัดถ่ายละครเสร็จเดี๋ยวผมรีบไปพี่ เราก็ต้องรีบจัดคิวนะ จัดว่าเฮ้ยเขาจะมาถึงกี่โมง รถทะเบียนอะไรมากี่คนผู้ติดตามกี่คน ขึ้นได้กี่โมงก็พยายามจัดตารางซึ่งทุกคนเวลาไม่เหมือนกัน บางคนมาได้เร็วบางคนมาได้ช้าบางคนอยากขึ้นก่อนบางคนอยากขึ้นทีหลัง โอ้ย ก็
รวมๆนี่ประมาณกี่คนนะคะ
โอ้โห ไม่แม่คือประมาณสักสี่สิบชีวิต
อืม
บวกลบ บวกลบจะมีมันจะมีเพิ่มนะพี่ว่ามีมีแต่จะบวกมากขึ้น นะครับก็
บัตรตอนนี้ บัตรตอนนี้ขายเป็นยังไงบ้างคะ
โต๊ะนี้เต็มหมดแล้วนะครับโต๊ะเต็มหมดแล้วเพราะว่า โต๊ะเนี่ยเรามีจำนวนจำกัดจริงๆเพราะว่าเอ่อเอ่อทางโรงเบียร์ก็ต้องกำหนดมาเพราะว่าเราต้องมีโปรแกรมเรื่องการทำอาหาร นะครับเรื่องนู้นเรื่องนี้ก็จะมีกำหนดแต่ว่าจริงๆอ่ะปริมาณของคนที่โรงเบียร์เนี่ยก็เข้าได้อยู่แล้วทุกคนนะครับแฟนคลับหรือว่าคนที่อยากจะมาร่วมงานเนี่ยก็ มาหน้างานก็จ่ายสามร้อยบาทเข้ามานะครับจ่ายค่าเข้าสามร้อยแล้วก็เข้ามาดูได้เลยนะครับก็ก็ก็โรงโรงเบียร์เนี่ยรับรองได้เยอะล่ะพี่ว่านะเพราะใหญ่มากโรงเบียร์เยอรมันตะวันแดงเลียบด่วนเอกมัยรามอินทรานะครับแต่ว่าในวันพรุ่งนี้เนี่ยก็จะมีฟุตบอลไทย
อืม
นะก็มีฟุตบอลไทยก็หลายคนก็บอกว่าพี่ผมดูบอลหน่อยได้ไหมแล้วเดี๋ยวผมมา เอาเหอะจะมาตอนไหนก็มา
อ่า
หรือว่าหรือว่าเราจะมานั่งดูที่โรงเบียร์ก็ได้นะก็ดู เอ่อผ่านไลฟ์ผ่านอะไรก็ว่ากันไปนะก็ก็ก็ ก็เรียกว่าเอ่อหลายก็คือตอนที่เราจองอ่ะตอนที่เราจองโรงเบียร์แล้วก็นัดหมายกันเราก็ไม่รู้ว่าวันนี้จะมีบอลไทย
อืม
นะครับแต่ว่าอ่ะ ในเมื่อมันชนกันก็ไม่เป็นไรแต่ทุกคนที่เขาอยากมาหรือว่าแฟนคลับที่เขามาเนี่ยเขาก็ตั้งใจจะมาอยู่แล้ว นะฮะคนที่เขาไปดูบอลเขาบอกว่าเขาไปดูบอลก่อนแล้วเดี๋ยวมาหรือบางทีบัตรบอลมันก็เต็มแล้วอ่ะมันดูไม่ได้ก็มานั่งดูไลฟ์สด ผ่านมือถืออะไรก็ว่าไปที่ที่โรงเบียร์ นะครับ
พี่หนุ่มค่ะแต่อีกหนึ่งประเด็นค่ะในเรื่องของอาจารย์ไพศาล
อืม อืม
หลังจากการเสียชีวิตของพี่เมฆมันก็จะมี feedback เนาะทั้งบวกแล้วก็ลบไปถึงตัวอาจารย์ไพศาลด้วยนี่พี่หนุ่มอยากพูดอะไรไหมคะเรื่อง
อืม พี่หนุ่มก็ก็ไม่ได้พูดอะไรนะครับก็คือจริงๆเนี่ยพี่หนุ่มคิดว่าทุกคนเนี่ยก็ทำเต็มที่ให้พี่เมฆนะแม้แต่ตัวพี่หนุ่มเองหรืออาจารย์ไพศาล ท่านก็พยายามที่จะทำให้เต็มที่ตาม กำลังความสามารถของท่านแล้ว แล้วก็ เรียกว่าอะไรอ่ะเงินทองท่านก็ไม่ได้เรียกร้องอะไรคือเขาก็ช่วยคนแบบนี้มาสี่สิบปีแล้วนะ เราก็พยายามบอกคนดูพี่หนุ่มก็บอกคนดูทุกครั้งแหละว่าเฮ้ยเรา เราเราทดลองไปด้วยกันนะนี่เราเรียนรู้ไปด้วยกัน พี่หนุ่มก็ไม่มีความรู้พอจะบอกได้ว่าชีวิตมนุษย์เราการเวียนว่ายตายเกิดเป็นยังไง คนเราชาตินี้ชาติที่แล้วเป็นยังไงพี่ไม่มีความรู้พอที่จะบอกได้พี่ก็จะ เอ่ออยากให้คนดู เอฟ ซี หนุ่มคงกะพัน Official เนี่ยเรียนรู้ไปด้วยกันตอนเนี้ย หายหรือเปล่าไม่รู้อะ แต่เนี่ยมันเป็นการทำอะไรที่แบบอย่างน้อยเนี่ยสร้างกำลังใจ สร้างเขาเรียกอะไรอะ ทำบุญ อโหสิกรรมไปขออโหสิกรรมทำบุญไหว้พระนะกรวดน้ำทำสังฆทานไป <laughs> ทาสีวัดโบสถ์ซึ่งมันเป็นอะไรที่ดีอยู่แล้วเงินทองก็ไม่ต้องเสีย ไม่ต้องกินยา เหมือนทุกครั้งที่เวลาพี่เมฆจะลองการรักษาใหม่ๆที่ไม่ใช่ทางวิทยาศาสตร์นะแต่ทางวิทยาศาสตร์เราก็ทำควบคู่ก็คือสิ่งที่อาจารย์ประวิตรอัศวานนท์ยาเยอะต่างๆก็ยังทำควบคู่ตลอดแต่ก่อนหน้านี้ที่ที่ที่เขาทดลองอะไรที่มันอาจจะไม่ใช่ทางคุณหมอเนี่ยก็จะต้องเป็นเรื่องของการ กินการฉีดการทาการวุ่นวายไปหมด แต่นี่มันไม่มีอย่างนั้นนะซึ่งอะไรที่มันเอาเข้าไปในร่างกายไม่มีพี่ก็มองว่ามันเป็นอะไรที่ปลอดภัย นะครับแล้วก็เป็นอะไรที่เสริมสร้างกำลังใจเพื่อความสบายใจทุกคนก็ทำหน้าที่เต็มที่แล้ว นะครับแล้วก็ แล้วก็ก็อย่างที่บอกก็คือผมก็ทำหน้าที่ของผมได้ดีที่สุดนะก็ยังดีใจว่ากลับมาเนี่ยเขาก็ยัง รู้สึกดีอยู่แป๊บนึงนะดูเขาวิ่งออกไปกลางแดด
ไปเดินเนาะ
เฮ้ยเจอแดดแล้วเว้ย ก็รู้สึกโอ้ดีใจรู้สึกดีใจแต่พอหลังจากนั้นไม่นานนะ ไม่กี่อาทิตย์เนี่ยแกก็ทรุด ด้วยอาการอะไรก็ไม่ทราบตอนหลังก็ กระทันหันเหลือเกินพี่ก็ ก็ก็เรียกว่าทำใจไม่ได้เหมือนกันนะครับ ทุกคนก็ทำหน้าที่ดีที่สุดแล้วอย่าอย่ามีดราม่าอย่าไปอะไรกันเลยนะครับเพราะว่า ทุกคนก็พยายามทำให้พี่เมฆด้วยด้วยใจทั้งนั้นน่ะในทุกฝ่ายนะครับแม้แต่ที่ผ่านมาที่ที่ส่งความช่วยเหลือมาจริงๆ เยอะมากเลยนะ เป็นพันดีกว่านะไม่ใช่แค่ความช่วยเหลือแค่เรื่องเดียวนะที่ส่งเข้ามาเยอะมากเลยแล้วบางทีพอพี่ พี่ไม่ได้ปฏิเสธแต่พี่ไม่ได้ตอบรับอะไรเข้าไปเนี่ยก็โกรธนะว่าใหญ่เลย ด่าว่าก็มี ไม่เชื่อผมเนี่ยเห็นไหมอ่ะพี่เมฆตายแล้ว <laughs> ไม่มีใครอยากให้เขาตายหรอกครับทุกคนก็อยากให้เขาหายหมดแหละนะอยากให้เขาอันนั้นก็อยู่ที่ต้องต้องเคารพการตัดสินใจของผู้ป่วยว่าเขาจะเลือกแบบไหนคือเขาทดลองมาแล้วแล้วเขาก็เคยพลาด โอ้ยเหอะขึ้นเกือบตายมาก็ หลายรอบนะเพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อ มันก็เป็นเรื่องปกติที่เขาจะ กลัวอะไรที่จะเอาเข้าไปในร่างกายนะเพราะฉะนั้นเขาก็เขาก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกวิธีของเขา สุดท้ายแล้วจริงๆแล้วมันมันเป็นเรื่องของโรคอะที่รักษาไม่หายซึ่ง ซึ่งซึ่งเราก็ไม่รู้ทำยังไงคือพี่เมฆเนี่ยเขาเป็นเหมือน roller coaster แหละ มันอาการเขาเนี่ยมันดี เดี๋ยวก็ไม่ดีมันดีเดี๋ยวก็ไม่ดีเดี๋ยวก็เนี่ยวนอยู่อย่างเงี้ยหลายเที่ยวถ้าเราสังเกตนะพี่ก็ได้มีโอกาสย้อนกลับไปดูภาพจากสื่อนี่แหละที่เราเห็นเนี่ยมันก็เด้งขึ้นมาพอเราดูเรื่องวินัยไกรบุตรเดี๋ยว คลิปนู้นคลิปนี้ก็โผล่ขึ้นมาเฮ้ยเราก็เฮ้ยเออช่วงนี้ดีว่ะ พูดจาแบบเหมือนจะหายแล้วอะ เอาแป๊บเดียวกลับไปหนักอีกแล้ว นี่มันคืออะไรกันนะครับแต่จริงๆก่อนที่เขาจะเสียชีวิตเนี่ยเรื่องตุ่มเนี่ยเหมือนหายนะ คือโรคที่เขาเป็นอยู่ตุ่มน้ำพองเนี่ย คือลดยาแล้วตุ่มก็ไม่ขึ้นปกติพอลดยาลงมาเนี่ยไม่มีอะไรไปคุมอ่ะมันจะระเบิดออกมาเลย ระเบิดแบบพุพองเต็มตัวแต่นี่ที่หลังสุดเนี่ยเขาไม่ขึ้นเลยตุ่มเนี่ยแทบจะไม่ขึ้นแล้ว แล้วยาก็ทานน้อยมาก แต่เขามา ความดันตกแล้วก็ขาดเลือด เออแล้วพี่พี่พี่ไม่แน่ใจอาจจะเสียชีวิตด้วยการ ติดเชื้อในกระแสเลือดหรือเปล่าเพราะว่า
ติดเชื้อด้วยใช่ค่ะ
เขาไปฝันใช่ไหมถ้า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 เราได้ยินจากที่คุณเอ๋เล่าแล้วเขาลูบขา
ที่เขารูด
จนไม่เหลือผิวหนังเลย ซึ่งพอเขากินสเตียรอยด์มาตลอดระยะเวลาหลายปีเนี่ยผิวหนังเขาบางมาก คือเขาจะไม่เหมือนหนังเหมือนคนเราเนี่ย มันบางมากเลยจริงๆนะบางแบบเกานิดเดียวอะถลอกเพราะนั้นพอเขาถูแรงๆจน จนมันลอกไปหมดเลยนะ มันก็เลยแบบ ยากแล้วแล้วแล้ว เราก็เหมือนแบบ แบบ ก็เลยแบบทรุดฮวบเลยนะครับขาดเกลือแร่ขาด เลือดขาดอะไรแล้วก็ทำให้แบบ เนี่ยหัวใจหยุดเต้นในที่สุดนะครับก็ก็ไม่เป็นไรละก็ก็ ก็เอาละครับทุกคนก็ก็พยายามเต็มที่แล้วนะก็ก็วันนี้เราก็มาส่งเขาเป็นครั้งสุดท้ายก็ ก็เราก็ได้เห็นแล้วว่าเนี่ยคนรักเขามากแค่ไหนนะ คนที่ไม่ได้บางทีไม่ได้เป็นครอบครัวไม่ได้เป็นเพื่อนสนิท แต่ก็ส่งความช่วยเหลือผ่านพี่หนุ่มมาก็ตั้งเยอะตั้งแยะเลยก็น่าชื่นใจแทนเขามากเลยบางคนไม่รู้จักพี่เมฆเลย รู้จักกับพี่หนุ่มเนี่ย บอกส่งไปช่วยเมฆหน่อยนะโอ้ ช่วยกันมาเยอะแยะมากมาย ก็น่าดีใจกับเขาว่า วินัยไกรบุตรก็เป็นคนที่ คนรักนะครับแล้วก็ เขาก็เป็นคนที่มีชื่อเสียงที่ดีนะเวลาทำงานร่วมกับใครก็ทุกคนก็ชื่นชม นะวินัยสมชื่อ <laughs> วินัยจริงๆ เออตอนหลังเปลี่ยนเป็นหัสนัย
หลังจาก
<laughs> ไม่ชินเรียกวินัยตลอด
ที่หลังจากเกิดที่ที่เมฆจากไปเราได้คุยกับอาจารย์ไพศาลไหมครับ
อุ้ย
ท่านว่ายังไงบ้างกับท่านแบบ
ก็โทรไปคุยตั้งแต่ก่อนพี่เมฆเสียแบบไม่กี่นาทีเองพี่ก็โทรหาเขา โทรไปหาเขาเจอพี่จอยบอกพี่จอย ไหนดูให้หน่อยซิเป็นยังไงอะไร ก็บอกว่าโอ้ เหมือนจะหมดบุญ <laughs> แล้วก็เอาเอารีบทำเท่าที่ทำได้ ไปปล่อยปลาไปทำบุญแล้วก็นึกถึงเขานะอะไรอย่างเงี้ย ก็รีบทำกันก็น้องสาวเขาก็ไปทำไปจัดการ หลังจากเสียพี่ก็ไม่ได้โทรหาพี่ก็ดูที่นักข่าวไปสัมภาษณ์นะ ไปสัมภาษณ์แล้วก็ที่อาจารย์ไพศาลบอกว่าไปเจอเมฆวินัยข้างบนนู่นนี่นั่นนะก็ก็ก็ยังก็ยังนั่งดูแกอยู่แต่ไม่ได้คุยกับแกนะครับเพราะว่าอาจารย์ไพศาลก็ปิดมือถือ เพราะว่าหลังๆเนี่ยคนไปหาแกเยอะ มือถือส่วนตัวนี่แกจะปิดพี่หนุ่มก็ติดต่อกันไม่ได้เราต้องติดต่อผ่านพี่จอย ก็จะเป็นแบบเลขาผู้ช่วยเขานะครับ
เพราะอย่างเขาบอกว่าพี่เมฆมาหาเราพี่เมฆอยู่ในสภาพคือปกติรอเราผิวพรรณดีเรารู้สึกยังไงบ้าง
ก็เราก็รู้สึกดีเราก็รู้สึกดีว่าเขาสบายเขาไปสบายอย่างน้อยเขาก็จะ สบายกว่าอยู่นะ แล้วก็ได้ยินที่ที่เขาพูดกับอาจารย์ไพศาลว่า อะไรนะรู้งี้ มาตั้งนานแล้ว
อ๋อ
ของพี่ของพี่หนุ่มเองพี่เมฆได้ รู้สึกบ้างไหมครับว่ามาหาหรืออะไรยังไงบ้างไหม
ไม่มี คือเขาไปหาทุกคนนะเท่าที่ฟังข่าวดู
มาหมดเลย อ่าใช่
จะเป็นพี่
ไม่มาเขารู้พี่หนุ่มกลัว
จริง
เขาเขารู้พี่พี่เป็นคนกลัวผีเขาก็ไม่มา เพราะว่ารู้นิสัยกันอยู่ เออก็พยายามนั่งมองนะ ตอนกลางคืนเนี่ยเวลาทุกคนกลับไปหมดแล้วอะ
ไม่มีมา
นั่งมอง ในข้างในมองหลังโลงศพมั่งมองอะไรมั่งจินตนาการว่า
ไม่มี
อยู่ไหม
เอาวะไหนดูดิ
ใจจริงพี่หนุ่มอยากให้เขามาลาเราไหมครับหรือว่า
ไม่หรอกครับ มันมันรู้สึกได้ด้วยใจอยู่แล้วนะครับว่า ว่าเอาเป็นห่วงกันแหละแต่ว่า เอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะ ก็อยากให้เขาไป สบายที่สุดไปดีโดยไม่ต้องห่วง คือตามความเชื่อของคนพุทธอ่ะเราก็คงคิดแหละว่าความเป็นห่วงที่สุดก็คือเป็นเรื่องเรื่องลูกนะ คนที่มีลูกแล้วลูกเขาก็ยังเล็กอะไรอย่างเงี้ย เขาก็คงเป็นห่วงกังวลตรงนั้นแล้วก็ไม่ไปไหนสมมตินะถ้าจะเป็นความเชื่อทางพุทธถ้าเป็นดวงวิญญาณที่ เพิ่งเสียชีวิตเนี่ยก็จะวนเวียนแบบรู้ลูกอยู่บ้านบ้างนู่นนี่นั่น แต่ว่า <coughs> เราก็จะพยายามบอกกับเขาเสมอ ที่ผ่านมาหลังจากที่เขาตายไปหลายวันพี่ก็พูดทุกวันคำเดิม ไม่ต้องเป็นห่วงนะทำดีที่สุดแล้ว พี่เมฆไปให้สบายหลับให้สบายเลยไม่ต้องกังวลเลยตรงนี้ อะไรอย่างเงี้ยเขาจะได้ สบายไม่งั้นก็จะกังวลวิตกอะไรอย่างเงี้ย นะมันมันเรื่องตรงนี้มันจบไปแล้วนะมันมันมันแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วมัน มันมันมันเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องยอมรับความจริง แล้วตั้งสติแล้วก็ทำหน้าที่ให้ดีที่สุดเรามีหน้าที่อะไรก็ทำทำทำ ทำงานไป อะไรอย่างเงี้ยนะครับ จะได้ไม่เครียด นะ
มือสั่น
เมื่อยเมื่อย
ขอบคุณค่ะพี่
เมื่อย
มือสั่น
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอโทษ